สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับผม อันนี้เป็นสรุปผลของเมื่อวานนี้ในกลุ่มนะครับ ผมก็จะมีผิดพลาดอยู่ประมาณอ่าสี่ สี่หรือสามคู่ หนึ่ง สอง สาม สามคู่นะครับ ก็จะมีสปอร์ติโวราสปาริเจสนะครับอ่าของพี่อ๋องนะเจดีน่าซันตาเฟ่ครับนะฟุตบอลครับนะฮะฟุตบอลถ้วยนะครับเสมอมีต่อเวลานะฮะอย่าลืมนะครับฟุตบอลถ้วยเสมอมีต่อเวลานะครับ อ่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับผ่านได้ผ่านนะครับ แล้วก็อ่าบัลแกเรียนะครับของเอสนะครับจบศูนย์ศูนย์เลยฮะจุดโทษไม่เข้านะครับอ่าแล้วก็มันโม่นะฮะมันโม่นี่หลับทั้งเกมนะครับ โอ้เงียบกริบนะฮะแล้วก็อ่ะที่เหลือก็พอได้นะครับโรเซนบอกนี่ราคาเปิดมาเก้าสิบเลยนะฮะ ก่อนเตะนี่เก้าสิบเลยนะครับลงมาก็ยิงเลยนะฮะแล้วก็มีสองประตูมั้งนะครับ อ่าของผมก็ฟรีนะฮอนฟอร์ดนะครับเดี๋ยวมาดูที่ให้ไว้เมื่อวานนี้สี่คู่ในช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับราคาไหลทุกตัวนะฮะ นะครับ ไบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมราคา ราคาไหลนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเบาเพลงแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวมันโดนติดลิขสิทธิ์ เอ่อไบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ราคาไหลแพงนะครับลงมาก็ยิงเลยนะครับ เอมโปลีกับซัตซูนะครับบอลราคาปอนะครับหลับเลยนะฮะเมื่อวานนี้เล่นกันหลับทั้งเกมเลยนะผมดูแล้วยกแจ๊กยกแจ๊กทั้งเกมเลยนะ บอลกระชับมิตรนะครับตัดครับโอเคครับ ที่ผ่านมาอะไรที่ผิดพลาดในเรื่องของการวิเคราะห์ผมต้องขออภัยด้วยนะครับบอลกระชับมิตรนะครับผมบอลบอลถ้วยที่มันเขียนว่าครับนะฮะ เอ่อตัดทิ้งครับ สองอย่างแล้วนะครับ แล้วก็บอลโซนเช้าเนี่ยถ้าไม่ใช่ฟุตบอลที่มันเอ่อ แป๊บนึงนะเพลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวหาปุ่มก่อนโทรศัพท์รุ่นเก่า อ่า ถ้าไม่ใช่ราคาที่มันชัดเจนจริงๆนะครับไม่ไปนะฮะ คู่เวสเทิร์นออสเตรเลียนะครับราคาไหลไป สามจุดสองห้า นะครับผมก็เลยตัดทิ้งนะฮะแล้วก็ยิงยิงสามลูกครึ่งแรกนาที ยิงครึ่งควบลูกกันแหละแต่ว่ามาสามลูกเลยแต่ว่าเราตัดทิ้งไปแล้วนะครับส่วนฮอนฟอร์ดก็ยิงนาทีที่สิบห้านะครับแล้วก็เงียบไปเลยนะฮะราคา ลูกลบห้าราคาครึ่งควบลูกประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เนาะอ่าผมก็ไม่ได้นับวินนะนะมาลูกเดียวนะครับน้ำน้ำที่จะนับวินผมนับที่แปดสิบ หนึ่งลูกแปดสิบมีสองประตูครึ่งควบลูกแปดสิบมีหนึ่งประตูนะครับครึ่งลูกไม่นับนะครับเพราะว่าครึ่งลูกมันได้ราคาตั้งแต่หนึ่งเอ่อตั้งแต่ครึ่งควบลูกไปแล้วนะครับ อ่าก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่อ่าลงทุนในคู่เอมโปลีนะฮะ อ่ะเราเรามาดูวันนี้อันนี้ของพี่แก๊ปพี่แก๊ปอยู่ในกลุ่มนะครับอ่าพี่อัดก็มาแล้วนะครับวันนี้ฟุตบอลในแนวทางตารางจะเริ่มประมาณหกโมงครึ่งในกลุ่มเนาะอ่าอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเข้าฟรีนะครับผม อันนี้ของพี่พงศ์นะครับอ่ะวันนี้ของผมก็มีมาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าคู่นะครับแต่คู่ที่จะลงตารางก็คือคู่ลีกครับในฝรั่งเศสเอ่อในสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะครับ พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับเจอกับอ่าคลับอเมริกานะครับพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับเจอกับคลับอเมริกาเตะเวลา แปดโมงครึ่งนะครับคู่นี้ถือว่าราคาชัดที่สุดแล้ว ครึ่งควบลูกขาวของแคนดี้แฮปอ่าของแคนดี้แคปนะครับผมแฮปแฮปแฮปนะฮะของแฮนดิแคปนะครับ ราคาสวยนะครับ หนึ่งจุดหกสอง แล้วก็เสมอจ่ายที่ สามจุดเก้าเก้า บอลรองจ่ายที่ สี่จุดห้าห้า นะครับ คู่นี้ค่อนข้างชัดเจนที่สุดสำหรับวันนี้ของผมนะ อ่า ที่น่าลงทุนนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ฟุตบอลที่ราคาเปิดอยู่ที่ สาม ลูกขาว หรือว่า สาม ลูก เก้าสิบ แล้วมีราคา สามจุดสองห้า หรือ สามขีดสามจุดห้า เนี่ย ก็คือ สามจุดสองห้า นะครับ สาม ลูกโค้งสามลูกครึ่งเนี่ย อยู่บรรทัดที่สองเนี่ย ส่วนมากมันจะไหล ราคาพอเตะจริงๆมันจะไหล ไหลไปเป็น สามจุดสองห้า แล้วก็บรรทัดที่สองมันอยู่ประมาณ สามจุดห้า นะครับ หรือว่า สาม ลูกประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ตัวนี้มันค่อนข้างแพง แล้วถามว่าลงทุนได้ไหม มันลงทุนได้ แต่ถ้ามันลงตารางเนี่ยมันจะเกิดความเสี่ยงนะครับผม อ่ะก็ชอบประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี้นะครับ แล้วในกลุ่มถ้ามันไหลมันอะไรผิดพลาดไงผมก็จะออกมาสรุป แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงในกลุ่มแล้ว เพราะว่าลงในกลุ่มแล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเข้ามาดู YouTube นะครับผม เดี๋ยวแม่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะแม่นะ อ่าแม่โทรมาพอดีนะครับผม อ่าถ้าลงในกลุ่มแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครสนใจมาดู YouTube เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลงเฉพาะ YouTube ใครอยากดูอยู่ใน YouTube ผมจะบอกแบบนี้เนาะ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คู่ แต่คู่ที่น่าจะลงทุนได้นะครับ ราคาไม่แพงเกินไปก็คือ พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เจอกับคลับอเมริกาเตะเวลา แปดโมงครึ่งนะครับผม คู่นี้สวยงามนะฮะ อาร์เซนอล เลนฮาม เอเจสัน อ่า นอร์เวย์ พวกนี้นะ อ่า นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่ง เที่ยงคืน เที่ยงคืน อ่า ปิดก่อนนะครับแม่แป๊บหนึ่งนะแม่นะ อ่า เอเจสัน นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เลนฮาม นะครับ เที่ยงคืน เที่ยงคืน อาร์เซนอล เที่ยงคืน กระชับมิตรนะครับผม แล้วก็ริวโซเล็ก ไอ้พวกเนี้ยราคามันสวย แต่ว่า อ่า ผมกลัวมันไหลนะครับ เพราะฉะนั้นคู่ที่น่าสนใจที่สุดจะเป็น คู่เดียว พูดซ้ำไปซ้ำมางงมึนเบลอมาแล้วนะ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ <laughs> มาข้อความมาหยุดมาทั้งวันนะถ้าผมตื่นนี่ข้อความมาทั้งวันนะคนส่งบอลคนคุยบอลคุยสอบถามนู่นนี่นั่นมาหมดนะครับ ทั้งงานอดอกไม้ร้านดอกไม้ก็มานะครับผม อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ แล้วเดี๋ยวในกลุ่มมีอะไรยังไงก็เข้ามาดูในกลุ่มได้ เข้ามาดูได้ฟรีนะครับ ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ในคอมเมนต์เนี่ย ในกลุ่มผมก็ลงมาแล้ว อ่า ให้ดูก่อนว่า เอ้ย ผมพูดนี่คือผมลงจริงนะ ไม่ใช่ใน ไม่ใช่หน้าช่องตัวหนึ่งในกลุ่มตัวหนึ่งไม่ใช่นะ เออ แต่ถ้ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรนี่ก็เฉพาะเฉพาะในในกลุ่มอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ ห้า คู่ แต่คู่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือเนี่ยแหละ แปดโมงครึ่ง พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับ เจอกับคลับอเมริกา อ่า ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม อ่า ชื่นชอบหรือไม่ชอบประการใดก็ติชมกันได้แต่ไม่มา ไม่ ไม่เอา ไม่เอากวนตีนอะไรแบบที่ว่ามาลงอะไรนะ เออ ผมออกจาก ผมอยู่ในกลุ่มผมสับสนครับ ผมออกจากกลุ่มมาผมบวกทุกวันเลย อันนั้นเรื่องของ เรื่องของ อ่า พ่อมึงนะฮะ เรื่องของพ่อมึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้ว่ามาจากกลุ่มเพื่อนบ้าน กลุ่มไอ้ เขมรน่ะนะ กลุ่ม กลุ่มบอลเขมรน่ะ ไอ้ที่ว่าไปหลอกกินยอดเสียเขาอะ แล้วก็มาตกเย็นนั่งแดกเบียร์ เปิดบัญชียอด เอ่อ เปิดอะไรนะ รายการเล่นดูนะครับว่า เอ่อ ได้แดกยอดเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ไม่เอานะ ไอ้กลุ่มเขมรเนี่ยไม่เอานะครับ ไม่ต้องมาทะลึ่งเสือกนะ ผมก็บล็อกไป ผมเกลียดตอบโต้แล้ว อืม เกลียดไปแบบนั่งตอบกลับด่าไร้สาระชิบหายเลยบล็อกบล็อกแม่งไปรายงานแม่งไปจบก่อกวนนะครับ กลุ่มมึงกูก็ไม่เคยไปยุ่งเนาะอ่ากูก็อยู่ในพื้นที่ของกู มึงจะมาเขมรเมียงปลาอะไรก็เรื่องของมึงแล้วกันก็อยู่ไปอยู่ในกลุ่มมึงแล้วกันนะฮะ อย่าให้ถึงขั้นต้องเอาอ่า วิดีโอของ น้องแท็กมาเปิดนะเออ โอ้กลุ่มอะไรจังไรนะจ้างเขาทำ จ้างเขาทำตารางดูแลกลุ่มเดือนละสี่พันใช่ไหม แล้วก็ไม่จ่ายเขาเตะเขาออกจากกลุ่มโอ้โหแต่ตัวเองแดกนี่เดือนละเท่าไหร่ครับเป็นแสนนะฮะตัวเองแดกเดือนละเป็นแสนนะครับแต่ว่าสี่พันค่าค่าจ้างทำตารางเขาเนี่ย เออจ่ายไม่ได้ โอ้อปีจังไรนะฮะ เวรกรรมมีจริงนะครับคนเนรคุณคนทำอะไรไม่เจริญจำคำผมไว้ดีๆนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้ในทุกๆวันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม